สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4em Channel กับผมเอ็มอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงกิจกรรมพรจากจันทราที่เกม Awake นะครับเพิ่งจะเพิ่มเข้ามาในวันนี้นั่นเองจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอ 100 ไลค์ได้ไหมครับเพื่อนๆแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะกันนะครับผมอย่าลืมนะ100 ไลค์นะสำหรับคลิปนี้แล้วก็ตอนนี้นะครับใครที่สนใจเติมเกมก็มีร้าน Over Top Up เนี่ยแหละครับผมที่เติมถูกที่สุดแล้วแพ็คใหญ่นะครับ2,520 บาทนะครับผมแล้วก็เปิด 24 ชั่วโมงเลยนะ เมื่อเพื่อนๆเข้าเกมมาแล้วใช่ไหมครับผมจะมี quest event อยู่ทางด้านซ้ายนะครับแต่ว่าตัวผมเองได้ทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับให้สังเกตง่ายๆเลยจะเป็น quest สีแดงเขียนว่า อีเวนต์นั่นเองนะครับอยู่ในวงเล็บนะเมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะได้ท่าทางมาซึ่งเป็นท่าทางที่เราจะกดแล้วเราก็จะขอพรแบบนี้ครับซึ่งถ้ากดในตอนกลางคืนเราจะไม่มีผลอะไรเราจะเป็นที่จะต้องกดในช่วงเวลาของกลางวันหมายถึงกลางวันกลางคืนเนี่ยอยู่ในเกมนะครับอย่างเพื่อนๆเห็นเนี่ยตอนนี้คือเป็นช่วงเวลากลางคืนอยู่นั่นเองกดขอพรก็จะไม่ได้อะไรนะครับอ่ะงงๆเลยสิเดี๋ยวผมจะไปอธิบายต่อนะครับผมกดที่พรจากจันทราได้เลยครับพรจากจันทรานะครับผมจะแบ่งออกเป็นอยู่ช่วง2เวลานั่นเองนะครับทางด้านซ้ายนะครับเราจะต้องไปกดขอพรในช่วงของตอนกลางวันเห็นไหมครับเราจะได้รับไอเทมที่เราจะสามารถเพิ่ม damage ไปต่อสู้กับ MVP และก็มินิได้นั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตอนกลางคืนนะครับผม MVP และมินิเนี่ยก็จะกลายร่างแล้วก็จะ drop วัตถุดิบนะครับในการแลกเปลี่ยนสำหรับร้านค้าดาวเคียงเดือนได้นะครับแล้วก็จะมีบอสเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับหลังจากที่บอสตัวเดิมตายนะครับผม10 นาทีต่อมาก็จะมีบอสออกมาอีกนั่นเองก็จะสุ่มขึ้นมาใน map นั่นเองนะครับผม ของรางวัลที่ได้จากบอสที่มันเพิ่มเข้ามานะครับจะไม่รวมกับของรางวัลที่เราได้จากบอสตัวแรกนั่นเองนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะครับเราสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยติด top damage หรือว่าทำ damage ให้เราผ่านบันทึกการต่อสู้ได้อย่างง่ายดายนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับผมขออ่านที่ข้อ 2 เลยละกันเพราะว่าอันแรกเนี่ยมันจะให้เราไปทำ quest นะครับอันที่2เนี่ยมันเขียนว่าในช่วงเว้นขอพรที่เมืองพอนเทล่านะครับเมื่อเรากดขอพรในตอนกลางวันเนี่ยนะครับมีสิทธิ์ที่เราจะได้รับไอเทมอยู่ 2 แบบนั่นเองอันแรกก็คือ Moonlight Flag นะครับอันที่2เนี่ยก็จะเป็นไอเทมที่ชื่อว่า Drop of Moonlight Moonlight Flag เนี่ยมีโอกาส 10% Drop of Moonlight จะเป็น 90% นะครับอันแรกนะครับ Moonlight Flag เนี่ยนะครับเมื่อเราใช้เนี่ยครับจะเป็นการปักธงลงที่พื้นนะครับซึ่งผู้เล่นสามารถไปเก็บได้ครับเมื่อเราเก็บแล้วเราจะได้ไอเทมที่ชื่อว่า Drop of Moonlight มาอีกทีนึงแต่ละธงนะครับก็จะมี limit ในการเก็บนะครับแต่ละธงแต่ละคนสามารถเก็บได้ 1 ครั้งเท่านั้นแล้วเราสามารถเก็บธงได้สูงสุดนะครับผม 5 ครั้งต่อวันนั่นเอง ประมาณนี้นะครับหลังจากที่เราใช้ไอเทม Drop of Moonlight ในตอนกลางวันนะครับจะเพิ่ม buff ให้ตนเองหากใช้กับมินิและ MVP ในตอนกลางคืนจะสร้าง damage และเพิ่ม buff ให้กับตนเองครับแต่ว่าในตอนนี้ผมจะยังกดขอพรให้เพื่อนๆดูไม่ได้ต้องรอตอนกลางวันก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาอ่านกิจกรรมก่อนนะในช่วงตอนคืนของอีเวนต์นะครับบอส MVP และก็มินิจะกลายร่างหลังจากฆ่าบอสแล้วจะมีโอกาสอัญเชิญร่างแยกออกมา อย่างที่ผมอธิบายไปเบื้องต้นนั่นเองนะครับเมื่อพวกเราฆ่าร่างแยกเสร็จแล้วนะครับเราจะได้รับของแลกเปลี่ยนสำหรับใช้แลกเปลี่ยนกับร้านค้าดาวเคียงเดือนเพื่อนำไปแลกของรางวัลหมอกแฮสได้นั่นเองนะครับข้อที่2นะครับแต่ละคนจะได้รับ drop จากร่างแยกของ MVP และเข้าร่วมรางวัลได้แค่3ครั้งอย่างที่ผมบอกไปไม่มีผลกระทบของรางวัล MVP ตามปกตินั่นเองนะครับผมในส่วนที่2นะครับการฝึกฝนแห่งจันทราการฝึกฝนแห่งจันทราเนี่ยก็จะเป็น quest รายวันนั่นเองนะครับเมื่อทำเสร็จแล้วเราก็จะได้เป็นของซึ่งนำไปแลกนั่นเองนะครับแล้วก็จะได้ค่าความจริงใจค่าความจริงใจตรงนี้เนี่ยเมื่อเรามีแล้วเราสามารถมาได้พวกกรอบอวตารนะครับผมแล้วก็กรอบแชทนะครับแล้วก็ของที่นำไปแลกอีกทีนึง แล้วก็นี้ก็จะเป็น costume ในส่วนของปากนะครับซึ่งเพิ่ม limit ของน้ำหนัก200หน่วยนะครับและอันนี้ก็จะเป็นของที่ใช้แลกในดาวเคียงเดือนนั่นเองนะครับได้มา100อันนะอันนี้เป็น200อันนะครับผมทีนี้เดี๋ยวเราไปดูดาวเคียงเดือนกันครับเนี่ยครับผมร้านค้าดาวเคียงเดือนนะครับเราใช้อันนี้5อันนะครับผมเรียกว่าเป็นข้าวต้มมัดได้ไหมคล้ายๆข้าวต้มมัดเนาะนะครับเมื่อเราแลกแล้วเราจะได้แพ็คพรจันทรามาเมื่อเปิดแพ็คเรามีโอกาสได้รับ backpack event 0.4% โอ้โห 0.4 ถือว่าเป็นของ rare มากก็ลองดูกันนะครับว่ามันสมควรที่เราจะแลกไหมแล้วก็สามารถซื้อขายในตลาดกลางได้ด้วยนะครับก็มาสั่งจองกันได้นะครับราคาก็แพงอยู่พอสมควรเลยนะครับทีนี้นะครับผมอันนี้เป็นขนมที่ใช้แลกในร้านค้าดาวเคียงเดือนนะครับผมสามารถซื้อขายได้เช่นเดียวกันนะครับก็ราคาเริ่มต้นเนี่ยนะครับแต่ละเซิร์ฟก็คงจะไม่เหมือนกันนะตอนนี้นะครับสำหรับเซิร์ฟผมเนี่ยนะครับ Wing of Blessing ราคาอยู่ที่600นะครับถ้ากดก็ต้องกดราคาต่อหน่วยเพิ่มขึ้นไปอีกเป็น743นะครับ สามารถแลกเป็นหินอัปเกรดก็มานั่งดูนะครับว่า25 อันเนี่ยคุ้มสำหรับแพ็คอัปเกรดที่เราจะแลกหรือเปล่านะครับแล้วก็มีแพ็ค enchant ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็น refine เนาะ อันนี้ก็เป็น Candy Gift นะครับสามารถส่ง gift ให้คู่รักหรือว่าเพื่อนของเราได้ก็จะได้ XP ตามนี้เลยนะครับแล้วก็ข้าวต้มมัดนะครับผม1อันเนี่ยสามารถแลกขนมได้3ชิ้น นะครับเอามาแลกเปลี่ยนประมาณนี้ได้นะครับถัดมาจะเป็นข้าวต้มมัด100อันนะครับสามารถแลกแถบเพื่อนพรจันทราได้นะครับข้าวต้มมัด200อันสามารถแลกฉายาทูตสวรรค์จันทราอย่างเท่เลยครับผม ถ้าไม่ใช่ข้าวต้มมัดยังไงก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยละกันนะครับอ่ะถัดมาครับผมการบำเพ็ญจิตแห่งจันทราในส่วนของตรงนี้เราสามารถเลือกเพื่อน1คนนะครับที่มีเลเวล25 ขึ้นไป1ตัวละครจะผูกสัมพันธ์เพื่อนได้มากสุดแค่1คนเท่านั้นทุกวันเมื่อเราส่ง gift exclusive ให้เพื่อนนะครับจะได้รับไอเทมแรก exclusive สำหรับอีเวนต์พรจากจันทราแต่ละวันจะรับรางวัลได้สูงสุดแค่5ครั้งนะครับและไอเทม exclusive นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นอันนี้นะครับเป็น Candy Gift ซึ่งจะต้องใช้อันนี้30อันในการแลกอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าใช่ไอ้ตรงนี้หรือเปล่าแต่ว่ามีความเป็นไปได้ว่าน่าจะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับแล้วเมื่อเราส่ง gift นะครับก็จะผ่าน quest ด้วยนะครับซึ่งในกิจกรรมนี้นะครับมันก็จะมี quest ในส่วนของการฝึกฝนแห่งจันทรา นะครับเป็น quest ที่เราจะต้องส่ง gift ให้เพื่อน1ครั้งนะครับเมื่อกี้ส่งไปแล้วใช่ไหมก็กดรับไปเลยครับแล้วก็ยอดซื้อขายในตลาดกลางนะครับถึง 10,000 แล้วก็กดรับไปครับเมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับ quest เนี่ยก็จะขึ้นว่าเสร็จสิ้นแล้วก็จะต้องรอตี 5ของทุกวันนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของ quest เพื่อนเคลียร์ dungeon รายวันนะครับผม5ครั้งอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าต้องทำกับเพื่อนหรือเปล่านะครับแล้วก็มีการเติมเงินสะสมด้วยนะครับแล้วก็ใช้ Odin Blessing ส่ง gift ให้เพื่อนนะครับในส่วนของตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นการทำร่วมกันอย่างเช่นว่าเพื่อนเนี่ยลง dungeon ไปแล้ว3ครั้งก็จะขึ้นเป็น 3/5 เราไปลงอีก2ครั้งก็จะเป็น 5/5 อาจจะเป็นประมาณนี้ไม่งงนะครับก็ได้ข้าวต้มมัดมาเยอะมากๆเลยแหละครับ โอเคครับในตอนนี้ก็เป็นตอนกลางวันแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะกดท่าทางขอพรให้เพื่อนๆดูนะครับผมกดปุ๊บนะครับก็จะเป็นแบบนี้อ้าวผมสุ่มได้ Moonlight Flag ครับ Moonlight Flag ครับซึ่งจะเป็นธงแบบนี้ครับสามารถกดใช้แล้วก็ปักลงที่พื้นได้นะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะกดปักลงที่พื้นให้ดูนะครับ กดใช้ครับ ปึ๊บ นี่ครับก็จะเป็นธงแบบนี้ครับเราก็สามารถกดหยิบได้ครับ นะครับก็จะได้ Drop of Moonlight มานะครับเมื่อเราได้ Drop of Moonlight มาแล้วนะครับหลังจากที่เรากดใช้นะครับผมในตอนกลางวันเพิ่ม buff ให้กับตนเองในตอนกลางคืนสร้าง damage 0.5 ต่อ MVP แล้วก็มินิที่เลือกไว้และเพิ่ม buff ให้กับตนเองด้วย เดี๋ยวเราจะลองกดใช้ในตอนกลางวันนะครับ ปึ๊บ นี่ครับเมื่อกดใช้ในตอนกลางวันนะครับจะขึ้น buff แบบนี้นะครับผมจะเพิ่ม DEX 50 ซึ่งเป็น buff stat ทั่วไปดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเอาไปกดในตอนกลางคืนน่าจะดีกว่านะครับเพื่อนๆแล้วก็ของรางวัลในอีเวนต์นี้นะครับผมก็จะมีเป็น costume ส่วนหลังครับซึ่งมี stat พื้นฐานนะครับก็คือความเร็วฟื้นฟูโอดินบวก 20% ผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นการแบบยืนรับโอดินแล้วได้โอดินเยอะขึ้นหรือเปล่านะครับแล้วก็อันนี้เป็นส่วนปากนะครับที่เพิ่ม limit เมื่อสักครู่นี้แล้วก็จะเป็นพวกกรอบแชทต่างๆนะครับผมและนี่ก็คือส่วนหลังนะครับซึ่งตอนแรกก็คิดว่ามันใหญ่นะก็ไม่ได้ดูใหญ่อะไรนะครับและนี่ก็คือ costume ส่วนปากครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนะครับอีเวนต์พรจากจันทราสำหรับคลิปนี้นะครับเอ็มจากช่อง 4em Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วยังไงอย่าลืมกดติดตาม 4em Channel ด้วยนะไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ